แก้มเยอะ เหนียงเยอะ ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กดหน้านิดนึงก็จะแบบเห็นแล้วว่ามีเหนียงอะไรอย่างงี้เยอะนะคะ กรอบหน้าค่ะ ผิวไม่กระชับ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับนั้นนะคะ
คือโอ้โหอันนี้คือยกแบบชัดเจนมากเลยนะคะ ฝั่งเนี้ยมันยกขึ้นไปเลยคออะเปรียบเทียบกันอะตรงเนี้ยเห็นชัดมาก ปังมาก
Ultra Former MPT เทคโนโลยีกระชับผิวใหม่ล่าสุด สลายเหนียงกรอบหน้าชัด ซึ่งจะสามารถลงลึกได้ถึงชั้น SMAS เป็นชั้นเดียวกับการผ่าตัดดึงหน้าเลยค่ะ
ค่ะน้องนัทมีปัญหานะคะ ตรงร่องแก้มตรงนี้นะคะ กระเปาะแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็รูขุมขนตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมายิงให้ทุกปัญหาเลยค่ะ เริ่มต้นที่หัว6ก่อนนะคะ หัว6ตัวนี้เขาจะช่วยสลายไขมันบริเวณเหนียงของน้องนะคะ แล้วก็บริเวณแก้มที่เป็น chubby face ตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ หัว 4.5 เนี่ยเขาจะลงไปที่ชั้น SMAS จะเน้นการยกกระชับทำให้หน้าน้องยกกระชับมากขึ้นค่ะ ต่อไปก็จะเก็บบริเวณร่องแก้มกระเปาะแก้มต่างๆ ด้วยหัว 2 นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเรื่อง texture ผิวได้ด้วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวได้ด้วยนะคะ หัวสุดท้ายเลยค่ะ เก็บงานผิวนะคะ ให้ผิวได้มีความขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยหัว 1.5 ที่เป็นลักษณะกลมอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะช่วยเรื่องพวกรูขุมขนหน้าขาวใสได้ด้วยค่ะ
ยกกระชับลดริ้วรอย พร้อมสลายไขมัน ครอบคลุมทุกปัญหาชั้นผิว Ultra Former MPT เทคโนโลยีกระชับผิวใหม่ล่าสุดที่ Dermaster
Dermaster.